วิชาสะเดาะเคราะห์โบราณ พระครูสุชัยวรธรรม หลวงตาขึม จังหวัดศรีสะเกษสู่พระครูบาวัชรินทร์พัฒมุนี วัดเดิมบาง จังหวัดสุพรรณบุรี สิทธิการิยะ ว่าด้วยอันศรัทธาความเชื่อแห่งศาสตร์พิธีการสะเดาะเคราะห์เป็นการกระทำพิธีตามความเชื่อตั้งแต่ครั้งโบราณกาลว่าจะสามารถส่งเสริมดวงชะตาให้ดีขึ้น มักรวมไปถึงการต่ออายุหรือแก้ไขสิ่งเลวร้ายให้กลายเป็นดี จะเพิ่มเสริมดวง เสริมสง่าราศีให้ชีวิตมีความสุขและประสบความสำเร็จตลอดทั้งปีตลอดไป ทั้งนี้ความเชื่อและพิธีสืบชะตาต่ออายุสะเดาะเคราะห์แก้กรรมเป็นพิธีกรรมหนึ่งที่อยู่ในวัฒนธรรมความเชื่อของคนไทยมาแต่ครั้งสมัยโบราณกาลสิ่งสำคัญหากเมื่อปฏิบัติดีอยู่ในศีลธรรมด้วยคุณงามความดีตั้งใจมั่นศรัทธาความสำเร็จก็จะเกิดขึ้นกับเราเสมอ พระครูบาวัชรินทร์ท่านบอกว่าครูของเรานั้นชื่อหลวงตาขึม วรธัมโม วัดบ้านผักขะ ตำบลลิ้นฟ้า อำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษ และว่าด้วยศัพพวิชาตำราหลักการทางศาสตร์พิธี นอกจากท่านพระครูบาจะได้ศึกษาจากตำราเก่าๆของคนโบราณที่จดบันทึกกันไว้รุ่นต่อรุ่นที่บันทึกถึงเรื่องราวพิธีการประกอบพิธีกรรมต่างๆแล้ว นอกจากนี้พระครูบาก็ยังได้เคยสอดแสวงหาความรู้จากหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ตามภาคต่างๆจนกระทั่งในสมัยเมื่อราวต้นปีพุทธศักราช 2563 พระครูบาได้เคยทราบถึงเกียรติศัพท์ของหลวงตารูปหนึ่งอยู่ภาคอีสานว่าท่านเชี่ยวชาญด้านตำราวิชาสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาแบบตำราพื้นบ้านโบราณจึงเดินทางมาเพื่อกราบนมัสการขอฝากตัวเป็นลูกศิษย์ตลอดถึงขอศึกษาวิชานี้โดยตรงกับหลวงตารูปนี้ท่านมีนามปรากฏว่าพระครูสุชัยวรธรรม หลวงตาขึม วรธัมโมแห่งวัดบ้านผักขะจังหวัดศรีสะเกษเมื่อได้พบกันแล้วหลวงตาท่านถามว่าจะเรียนคาถาอะไรดีส่วนใหญ่หลวงตาใช้พวกเมตตามหานิยมโชคลาภนะลูกเอ้ยพระครูบาท่านตอบว่าแล้วแต่หลวงตาเลยครับจะเมตตากระผม หลังจากนั้นหลวงตาท่านอมยิ้มแล้วพลางจดคาถาลงในสมุดบันทึกให้กับพระครูบา ครั้นพอจดเรื่อยๆสักระยะ หลวงตาท่านก็นั่งตำหมากและเคี้ยวหมากแล้วหันมาถามพระครูบาว่าฉันหมากไหมลูก พระครูบาท่านตอบว่าไม่ครับหลวงตา ในขณะที่หลวงตาท่านกำลังฉันหมากท่านหลับตานิ่งไปสักครู่ แล้วท่านก็หันมาคุยกับท่านพระครูบา หลวงตาท่านว่าเรียนตำราสะเดาะเคราะห์เอาไว้ดีกว่า ต่อไปจะได้เป็นที่พึ่งเป็นกำลังใจให้กับญาติโยมได้ ตำรานี้เป็นของเก่าของโบราณที่ทำปฏิบัติกันสืบมา โบราณมีความเชื่อว่าบุคคลใดคิดว่าดวงชะตาตกมีเคราะห์ร้าย การงานไม่ราบรื่น หรือก่อนถึงวันเกิดตัวเอง ก่อนขึ้นปีใหม่ หรือจะไปเริ่มกิจการอาชีพอะไรใหม่ๆ มักจะนิยมทำพิธีเสริมสิริมงคล เพื่อเป็นขวัญกำลังใจ เป็นสิริมงคลเสริมชีวิตดีนักแล หลังจากนั้นหลวงตาขึมจึงเมตตาถ่ายทอดตำราเร็ดพิธีกรรมพิธีการในการประกอบพิธีให้กับท่านพระครูบาวชิรินทร์พัทมุนีจนครบถ้วน นับได้ว่าเป็นบุญวาสนาอย่างยิ่งที่ท่านพระครูบาได้มีโอกาสมีวาสนาเป็นศิษย์ของหลวงตาขึม และที่สำคัญที่สุดหลวงตาท่านเมตตามากในการประสิทธิ์ประสาทวิชามงคลนี้มาให้ เราถึงพระครูสุชัยวรธรรม หรือหลวงตาขึม วรธัมโม เจ้าวาดวัดบ้านผักขะอำเภอยางชุมน้อย จังหวัดศรีสะเกษเทพเจ้าแห่งบ้านผักขะ อริยสงฆ์แห่งลุ่มแม่น้ำมูล พระครูสุชัยวรธรรม หลวงตาขึม ท่านเป็นพระที่สมาธิไม่สะสม เข้าพบตัวได้ง่าย ใบหน้าของท่านนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ด้วยความเมตตาปราณี ใครไปใครมา ท่านก็นั่งพับเพียบต้อนรับลูกศิษย์ทั้งวัน โดยไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย ในด้านวิชาอาคม ท่านได้รับการถ่ายทอดมาจากหลวงพ่อโสม พระอุปัชฌาย์ของท่าน ซึ่งหลวงพ่อโสมเป็นพระที่ดี มีวิชาอาคมองค์หนึ่ง ชาวบ้านมีเรื่องทุกข์ร้อน เจ็บป่วยก็ไปให้ท่านรักษา หลวงพ่อโสม ท่านเคยสร้างพระขุนแผน แล้วเคยให้คนไป ปรากฏว่าเอาไปใช้แล้วทำตัวเป็นนักเลง ไม่เกรงกลัวใคร แถมหนังเหนียว ท่านเลยเลิกสร้าง และได้ถ่ายทอดวิชาการสร้างและเสกให้กับหลวงตาขึม เพื่อใช้ทางเมตตามหานิยม ป้องกันพยันอันตราย พระอาจารย์อีกรูปของหลวงตาขึมคือ หลวงปู่เฮือง อายุ 80 ปี เดินธุดงค์มาจากจังหวัดชัยภูมิ มาถ่ายทอดวิชาให้กับท่านที่วัดบ้านผักขะ ประมาณปีพุทธศักราช 2521 โดยเรื่องเล่าขานว่าขากลับนั้นท่านให้พระไป10 กว่ารูปไปส่งหลวงปู่เฮืองแต่วิ่งไม่ทันมีเพียงแต่หลวงตาขึมที่เดินตามท่านทันที่น่าอัศจรรย์กว่านั้นก็คือมีฝนตกแต่ทั้งสองท่านนั้นไม่เปียกฝนเลยทางนี้เรื่องน่าอัศจรรย์และปาฏิหาริย์ของหลวงตาขึมมีผู้พบเห็นและเล่ากันไว้หลายเหตุการณ์อาทิท่านเสกมือของลูกศิษย์ที่จะไปจับใบดำใบแดงรอดจากการถูกเกณฑ์ทหารหลวงตาหายตัวฝนไม่เปียกเกิดอุบัติเหตุแล้วมีคนเห็นหลวงตาขึมไปช่วยอุ้มออกมาคนที่มีวัตถุมงคลของท่านรถชนไม่เป็นอะไรนอกจากนี้ท่านยังมีความเชี่ยวชาญทางด้านยาสมุนไพรรักษาโรคและคาถาอาคมต่างๆหลวงตาขึมของหายท่านก็เสกคาถาจับโจรให้โดนของโดนคุณไสยท่านก็แก้ให้วัตถุมงคลและเครื่องรางของท่านเช่นเบี้ยแก้ชานหมากพระขุนแผนมีพุทธานุภาพป้องกันสิ่งชั่วร้ายการคุณไสยมนต์ดำยาสั่งมีประสบการณ์มากมายรอบด้าน
ทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยโชคลาภ
ทั้งเมตตามหานิยมแคล้วคลาดปลอดภัยให้โชคลาภ